วัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมขาจากช่องโคล่าคาร์ดนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ragnarok Classic Server Baphomet นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมตีบวกมหาสนุกนะครับ จะสนุกหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่ๆก็คือมันเพิ่มโอกาสสำเร็จนะครับในการตีบวกทั้งอาวุธแล้วก็อุปกรณ์เลย
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบ กันยายนนะครับ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์นั่นเองนะ และโอกาสในการตีสำเร็จนะครับ ก็ตามตารางนี้เลย โดยในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้โอลิเทพกับอีลูเทพเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆตีไม่สำเร็จนะครับ อุปกรณ์จะไม่สูญหายนะ แต่ว่ามันจะลดขั้นแทนนะครับ ต้องย้ำนะว่าในระยะเวลากิจกรรมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดหมดกิจไปเนี่ย เพื่อนๆไปใช้โอลิเทพกับอีลูเทพตีเนี่ยอุปกรณ์สูญหายได้นะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการวัดดวงกันดูดีกว่าว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันมีจริงหรือเปล่านะครับ ผมมีปืนอยู่ทั้งหมด หก กระบอกนะครับ จะมาดูนะครับว่า หก กระบอกนี้จะติดบวกเจ็ดสักกระบอกหรือเปล่านะ อ่า ก็เหมือนเดิมเลยครับ พายอนพารวยนะ ที่นี่นะครับ ไปเลย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันติดอยู่แล้ว อ่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ไง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือของจริงนะครับ อ่า ใครจะบ้าจะไปลง สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางนะครับ จัดไปเลย เฮ้ย <laughs> นาย นายแตกแล้วเหรอ หืม เสียงทำไมมันหดหู่ขนาดนั้นนะ นี่ไง ลงแล้วไงครับ ลง สี่เปอร์เซ็นต์ กระบอกหนึ่งแล้วนะ นี่แค่ยกแรกนะครับ บวกหนึ่งเท่านั้นเองเหลืออยู่ ห้า กระบอก อ่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก ผมว่าเราบวกขึ้นไปเลยก็ได้นะ บวกสี่นะครับ แล้วค่อยไปลุ้นบวกห้ากัน อ่า โอเค ตอนนี้บวกสี่ หนึ่งกระบอกแล้ว บวกสี่ สองกระบอกครับบวกสี่ สามกระบอก เฮือเหลืออยู่สี่กระบอก เดี๋ยวรอจนกว่าเขาจะบวกแตกนะครับ หนึ่ง หนึ่งแล้วนะ เราจะนับเลยนะครับ สอง สาม ไป แทงสวนครับ นี่ไง เป็นไงบวกห้ามาแล้วครับ หนึ่ง สองแล้ว สาม ไป เหลืออยู่สามกระบอกนะครับ จะขึ้นเจ็ดสักกระบอกไหมเนี่ยเรา นี่แหละ ถ้าแตกปุ๊บเราสวนปั๊บเลยนะ อืม ไปครับ อืม เราก็แตกตามเขาไปด้วยนะ เอ้า ทำไมอันนี้บวกหนึ่งวะ เราลืมเหรออันนี้ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่บวกสี่กับบวกห้าอย่างละกระบอกนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมานับตรงนี้เอานะ นี่ตรงนี้ล้มเหลวแล้วหนึ่ง สองแล้ว โอ้โห สำเร็จติดแล้วนะครับ บวกเก้าด้วยนะ ผมว่าเราคิดเยอะไปทุกคน กดเลยแล้วกัน บวกห้า แตกนะครับ เหลืออันเดียว อันเดียว คือมันจะติด มันก็ต้องติดนะครับ ไป กดไปเลยครับ แตกหมดครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ติดดีอยู่นะ ถ้าเกิดใครอยากได้สักบวกสี่อย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถวัดดวงได้นะครับ แต่สำหรับอะไรที่มันแพงไปแล้วก็เสี่ยงไปเนี่ย ผมก็แนะนำว่าใบการันตีก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องมาลุ้นแบบนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ย เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ